สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC วันนี้ จะมาเอา ไม้นะคะ ไปให้น้องชูใจนะคะ เอาไปฝากน้องชูใจกับแม่นะคะ นู่นพ่ออูดอยู่ข้างบนนู่น เสียงฟันใหม่อยู่พี่น้อง มองไม่เห็นนะคะ มาเด้อมาเด้อมาขน คนงาน ขนไม้ นี่นะคะเอาไปฝากน้องชูใจนะคะ ดุดเข้ามาเลย เออ มุด <laughs> เอาจากขึ้นลงไว้เถอะ มดแดง พอแล้ว ตัดต้นไม้ จ้า พามาเข้าป่า โอ้หายากมากเลย
ทริปพิเศษทริปพิเศษ
<laughs> พา FC มาดุดป่านะคะ <laughs> มามุดป่าพี่น้อง
มาขน
มาขน คนงานหลาย โอ้ย เอาละเด้อแต่นี่บัดนี้สิขั้นติเนาะเพิ่น <laughs>
ถ้าไม่ VIP มาไม่ได้นะเนี่ย
ถ้าไม่ VIP นู่นนู่นนู่นตรงไปด้านนู้นเลย
ถ้าไม่ใช่แขก
เอ้ย
VIP มาไม่ได้นะแบบนี้
<laughs> พามามุดป่านะคะ
แล้วหาเห็ดแถวนี้เอาเหรอตอนหาเห็ดอะ
ไม่แถวนี้ไม่มีเห็ด
เอาเหรอ
มีแต่หญ้า
ตรงไหนอะต้นไหนที่ตัดเมื่อกี้นี่
<laughs> นี่ตัดแล้วขนเลย
อ๋อใบใหญ่ๆเนี่ยเหรอ
โอ้คนงานเยอะมากเลยนะคะโอ้คนนี่เพิ่นก็สิย่างบ่ทันหมู่เนาะหุ่นเพิ่นบ่คือหมู่เด้
บ่พริ้ว
<laughs> หุ่นบ่ผิว
มีมดตะนอยด้วยเหรอตาโอ๊ต
มดแดง
ไปคนละอัน
<laughs> ตัวใครตัวมันนะคะมดแดงก็มี
ทริปพิเศษ ลากไม้แทนช้าง
<laughs> นี่แหละนี่แหละค่ะคนรักช้างนะคะมาถึงก็ต้องทำงานนะคะ <laughs> มีกี่ท่อน <laughs>
แม่มี เหมือนว่ามันมีมดมันมีมดอ่ะ รีดอย่างแรงเอาไปเลย ลากไปเลยเร็ว
เอ้ย ดูหุ่นนะคะคนมาน้ำกลน หุ่นแล้วอวบโพดแล้วยางประท่านมู
ๆลากไปเลยนะลากไปเลย
มดแดงนะ ของแท้ได้หมดเด้อ
ไปรีบไปโลด เอาทีอันพอว่ะ เฮ้ย
มดแดง
มดนางตับนะ
<laughs> ดุดป่าดุดเอาละเด้อ โอ้สนุกมากเลยนะคะมาบ้านอุ้มนะคะแม่บ่ให้เมื่อยดอกค่ะ
หลักไม่
โอ้ยมาติด <laughs> ไปมาได้
คนละใบกันคนละใบ
มดแดงมดแดง
ได้ค่ะได้ค่ะป้า
เหลืออย่างเดียว
เหลืออะไร
อุ้มช้างอาบน้ำ
โอ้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 มดแดง
ระวังระวัง เอาตั้งหัวดิ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะจะเอาไปฝากน้องชูใจค่ะ
เราเอาขึ้นยังไงคะแม่ได้ เอาใบขึ้นเหรอ
เอาใบเข้าข้างหน้า
เอา
โอ้ยโอ้ยครบแล้ว
อย่างนี้ค่ะ
ใช่
มันจะหล่น
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวให้พ่ออุ๊ด
ได้ค่ะ
เมาขึ้น โอ้ยมดแดงพี่น้อง เอามดแดงมาก้อยกันละเด้อเนี่ย
ไม่ต้องไปสอยใช่ไหมคะหาตามมันนี้เลย
รู้สึกว่าไม่เกณฑ์จะเหนื่อยกว่าเพื่อนนะคะ
น้องได้ยินเสียงช้างอ่ะแม่ ได้ยินเสียงช้างร้อง อ๋อ น้องอะไรนะคะ
ใบเฟิร์นนี่เขาอยู่ตรงนี้
น้องใบเฟิร์นอยู่ไหน
นี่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 
ใบเฟิร์นน้องวิต้าเลยค่ะอ๋อตรงไปเนี่ยเหรอเขียวๆนั่นเหรอ
จ้า
น่าจะชายทองเสียงเจ้าหมู
ใช่
น่าจะน้องชายทอง
เอา หมดก่อยแล้วพี่น้อง
มันจะบอกสู้ค่ะเพื่อลูก
เพื่อลูกเพื่อลูก ถือใจพ่อใหญ่อุ่นว่าเยอะ
เจ้าเลือกต้นนี่ยังไงต้น
เรียกเอาต้นวิมลให้ FC ถือใจพ่น ไปแล้วก็ มดแดง
แม่ค้าบอกว่าใครอยากเป็นแขก VIP ต้องทำงานแบบนี้
ใช่ใช่
โอ้เยอะเลยค่ะ แขก VIP หลายเลยจ้ะ
โอ้ทริปนี้แม่คงจะอยากมาเนาะ
ใช่
มาแล้วได้
ไม่มีบ้านไหนทำนะเนี่ย
ทำงานให้ลูก ให้ไหวแล้วมดแดงมดแดงก่อยข่อย
มดแดงก้อย
พ่อใหญ่อุ่นเจ้าคือบ่เอาต้นบ่มีมดแดงแน่
แต่ยังวางอยู่คือยังแกล้งกันนี่แหม
ตรงไหนอีกอะเมื่อกี้อะ
ไปแล้วนะคะดูดปลาเข้าไปแล้ว
จุดแปลว่ามุดค่ะ
ดูดไปว่ามุด
ไปเลยจะผมบอก
ตาอู๊ดไปถึงไหนอะน่ะ
หมดยัง
ยังนู่นไปนู่นอีก
โอ้ยหมดแดงก้อยคอย เอาไป หมดยัง
ยังค่ะ
แต่ว่าไข่แซ่บแซ่บเด้อไข่มดแดง
มาเด้อ
หนูว่าหนูถือได้นะ
ไปอย่างเร็วอ่ะ
เอาแล้ว
โอ้ย
โอ้ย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  โอ้ย เมื่อกี้ยังชมอยู่เลยค่ะว่า ไม่ค่อยเด้อไม่ค่อยเด้อ ขึ้นคอแล้วค่ะ
เอามันขึ้นคอ
ถ้าเข้าที่เสื้อผ้าแล้ว
ออกยากนะ
ดูดไปทั่วเลยนะ
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
มุดไปทั่วเลย
จับมือไอ้พ่อ
เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้น้องชูใจนะคะแม่แม่ <laughs> หมดแดงหมดแดงก่อยพี่น้องเลย
เอาล่ะเราจะมดแดงไปก้อยชูใจ
หมดหรือยังคะเอาหมดหรือยังต้องดูกันหมดหรือยังคะหมดหรือยัง
ต้องสำรวจนะคะไม่ต้องสำรวจเลยลอกครบแล้วจะค่อยเอาออก
อะไรเสร็จ รอขบก่อนค่อยเอาออก
รอให้มดกัดก่อนค่ะ
รอมดกัดก่อนค่อยเอาออก
เราให้กัดก่อน ถึงค่อยเอาออก
เอาขึ้นรถเลยทีนี้
อาจารย์จ้า
ใส่สุยางสุแนวเนาะพ่อใหญ่อุ่น
ระวังเด้อระวังยางมา
ใส่ใช่ไหมเอามาใส่แล้วนี่
โยนใส่รถ
เอางานละหาทิพย์
<laughs>
อะไรนะคะ
กิ่งละ50
ละ50 บาท
50 สตางค์ ใครจะเอฟ
นี่งาน
งาแปลว่ากิ่งค่ะ
งา
งาจ้า
เป็นแล้วต้องรอปรุงใหม่
ของดีเลย
คนละไม้คนละมือมันก็จะเสร็จไว
เออ
มดอ่ะมีแถมมด
เฮ้ย
<laughs>
มันเข้าที่หลืบฮะมันเข้าที่ลับบอ มันไปเจี๊ยบ
ฮะ
เข้าที่ลับบอ
มันขึ้นหัวเลยอ่ะ
ที่หัวเลยวะโอ้
หมด มันไปหมดแล้ว
ตอนแรกก็ไม่รู้สึกนะคะตอนเดินจะมารู้สึกคือตอนโดนกัดนะ
แกแล้วก็ไปงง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 ง
เอง
เออ
ถ้ามันมีพิษอ่ะ
แต่บางแต่ช่วงหน้าแล้งนะคะแดดร้อนๆนี่
โหงเลย
กดนี่เอาอันทากัดนี่ใหม่เลยผิวไหม้เลย
ดีนะแม่แพมท้องเสียหน้าหนาว
<laughs> เพราะว่า ช่วงนั้นเขาอันนั้นเนาะไข่มดแดงเป็นไข่นี่ถ้าไปทางไข่มดแดงนี่
เอาเหรอหน้าแล้วมีไข่มดแดงเหรอ
มี
ไม่มีมั้ง
ช่วงนี้ยังไม่มีช่วงแล้ง เดือน 4เดือน 3เดือน 4ไข่มดแดง
แล้วมันคือไม้อะไรอ่ะ
ตัวนี้ไม้เขาหุ้ง ไม้เขาลุง
โดนแล้วป้าโดนแล้วค่ะ
ตกใจได้นะ
จะเอาไปฝากชูใจนะคะ
โอ้มันหวานนะแม่น้องชูใจท้องเสีย
ออกแล้ว
ทำไมต้องชูใจท้องเสีย
ออก
ค่ะก็เลยต้อง
บอกเพื่อนแน่
แม่น้องชูใจ
มาให้
หาไม้ไปให้
ท้องเสียก็เลย หาไม้ไปฝาก
สมุนไพรสมุนไพร
สมุนไพรบ้านอุ้ม
ครับจะทึกหมดกับเอฟซี เข้าขึ้นหัวขึ้นไส้
ถ้าไม่ใช่ FC VIP ก็ไม่มาอย่างเงี้ยเลยนะ
เมื่อฉันเข้าป่า เมื่อ FC เข้าป่า
ดูนะคะอ่าน FC ต้องมาปลูกใหม่นะคะหญ้าไม่ค่ายนะคะรถทางก็มีนะคะ ดูนะคะแม่ๆทางก็มี แต่ไม่เข้าทางนะคะ
ตาแล้วเลย
เพิ่นว่าแนมมาเห็นเพิ่นว่า
วันนี้ลงทั้งน้ำเข้าทั้งป่า
คุ้มมาก
เมื่อ FC เข้าป่า
ย้อนเอาย้อนเอาทรายออกไป
คุณเราย้อนเลย
คุ้มมากเลยนะคะ
ชอบไปย้อน
นี่นะคะ ขยะที่แม่ค่ายเหลือกินจากน้องอุ้มนะคะ ก็เอามาใส่นะคะเฮ็ดให้หญ้างามค่ะหญ้าก็
เป็นนี่ไง
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะคะย่ำหนาฝนหนาอันนี้ขึ้นมาก็
ใช่
เปื่อยก็ยุ่ยบ่ต้องใส่ปุ๋ยยาก
มันจะหล่นไหมเนี่ย
ไม่หล่นหรอก ได้น้อยบ่ได้หลายบ่
มีอะไรเลย
พอไหมคะ มีข้าวอยู่สองสอบแล้วเราเหยียบไปได้
ทุกใบเลยต้องเก็บให้หมดค่ะเพราะทุกอย่างคือยา
เออใบเบอร์ไปหมด ทุกอย่างเป็นยาหมดเก็บให้หมด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เย้
เย้
<laughs> เสร็จแล้ว
แล้วเราก็จะแบบว่ามาค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ทุกคนคะมาค่ะ
เพื่อลูกค่ะ
เย้ หนึ่งสองสาม
เพื่อลูกใช่ไหม เย้ <laughs> สนุกมากเลยนะคะ
ตบมือให้ตัวเองเลยครับ
สนุกมากค่ะแม่แม่ได้ทำกิจกรรมนะคะ สนุกมาก เฮียแตกเฮียย่อยแล้ว <laughs> หมดแดงก็ครบ
ว่า
ไหน เห็นบ่แดงจริงๆแล้วถ้าเกิดนาห้อนนี่
ครับ รถคันนั้นไป
แห้งตาสีอันนั้น เผาใหม่เลยเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เราจะมดแดงเอามดตัวแดงมาปล่อยในรถ